กลับมาพบกันช่วงที่ 2 ของรายการสำนักข่าวมวยครับ สื่อกีฬามวยทางคลื่น Spirit Wave คลื่นมหาชนคนกีฬาดำเนินรายการโดยภพธรรุ่งสมัยจัดเป็นประจำทุกวันครับ เวลา 2 ทุ่มครึ่งจนถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราครับ ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
มีหลายคนครับยิงคำถามเข้าไปถามเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์เหมือนจะอ้อนวอนขอความช่วยเหลือครับ บอกว่าตนเองนั้น อายุอานามก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ยังไม่รู้จะทำอะไรดี หนทางต่อไปก็มืดมนเสียเต็มที่ ถ้าอยากจะชกมวย อยากจะให้เสี่ยโบ๊ทช่วยแนะนำหน่อยครับ จะเริ่มต้นยังไงทำอย่างไรดี เสี่ยโบ๊ทก็ตอบมานะครับ หลายครั้งอยู่จนตัวเองนั้นคิดว่าอ้าวตอบให้เป็นที่ ในสาธารณะได้ทราบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ก็เลยลงใน TikTok ของยินดีแมนทอล์กเอาไว้นะครับ ผมก็เห็นถึงข่าวนี้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนครับ ก็ขออนุญาตเสี่ยโบ๊ทเข้าไป เสี่ยโบ๊ทบอกยินดีครับพี่ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ผมก็เลยนำสิ่งนี้มาเผยแพร่ต่อ เดี๋ยวเราไปฟังครับ คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ
มีคำถามคำถามหนึ่ง ถามทุกวัน ถามวันละหลายๆรอบ แล้วก็เป็นคำถามเดิมๆ ซึ่งไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว วันนี้เลยจำเป็นครับที่ต้อง อัดคลิป แล้วก็พูดขอให้ครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายและเข้าใจให้มันตรงกันนะ มี น้องๆหลายๆคนนะครับ inbox มาหาพี่ ใน Facebook ทั้งทางเพจยินดีแมนทอล์กทั้งทาง Facebook ส่วนตัว IG TikTok ทุกช่องทาง บอกว่า พี่โบ๊ทครับ ผมไม่รู้จะทำอาชีพอะไรแล้ว ผม ไม่รู้ว่าจะหาเงินจากทางไหน ผมขอชกมวยได้ไหมครับ น้องครับ ไม่ใช่ใครก็เป็นนักมวยได้นะครับ การที่ เราจะเป็นนักมวยได้หนึ่งคือคุณต้องฝึกฝนตั้งแต่อายุ8ขวบ9ขวบนะครับ10ขวบนี่ถือว่าอย่างช้าแล้ว นะครับต้องเริ่มฝึกเริ่มชกนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะต่อยมวยมาต่อยตอนอายุ25ตอนอายุ22ตอนอายุ30มันไม่ทันแล้วครับ นะครับมันช้าเกินไปแล้ว อย่าคิดว่ากูเนี่ยมีใจ กูสู้ กูต่อยกับเพื่อนกูกูต่อยกับนักเลงที่ไหนกูต่อยกับเวลากูไปร้านเหล้ากูไปเที่ยวกูไปผับกูมีเรื่องกูต่อยเขาร่วงหมดต่อยเขาหลับหมดกูเลยอยากเป็นนักมวย น้องจ๋าบนเวทีมันไม่เหมือนกับเวลาเราต่อยข้างถนนนะ นั้นแล้วครับพี่อยากจะบอกว่า อย่าคิดว่าอาชีพนี้มันง่าย ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝน ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่ามันต้องใช้ร่างกายและจิตใจรวมไปถึงมันสมอง ฝีมือทักษะ มันไม่ใช่แค่มีพละกำลัง มันไม่ใช่แค่มีหัวใจ ไม่ใช่แค่ใจสู้ ไม่พอครับ เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนธรรมดา คุณชกกับนักมวยที่เขาเป็นนักมวยจริงๆ แค่เขายกขาบังเวลาคุณเตะเนี่ย คนที่เจ็บคือคุณนะ ไม่ใช่นักมวย ดังนั้นแล้วครับ อย่าคิดว่าสิ้นไร้ไม้ตอก ไม่มีอาชีพตกงานแล้วก็ไม่รู้จะมาทำอะไรขออาชีพนักมวยเป็นอาชีพสุดท้ายในชีวิต ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นนักมวยได้นะครับ ผมเองก็ไม่มีปัญญาเป็นนักมวย เพราะว่านักมวยเขาต้องถูกสร้างมาเพื่อเป็นนักมวยจริงๆ ต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆ จนกว่าจะแกร่งจนกว่าจะมีกระดูก ใช้เวลาเป็น10 ปี แล้วครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเกิดใครรักมวยจริงๆ ก็ซ้อมไปครับ ป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกาย แค่นั้นพอแล้วครับ มีคำถามคำถามหนึ่ง ถามทุกวัน ถามวันละหลายๆรอบ แล้วก็เป็นคำถามเดิมๆ ซึ่งไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว วันนี้เลยจำเป็นครับที่ต้องอัดคลิป แล้วก็พูดขอให้ครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายและเข้าใจให้มันตรงกันนะ มีน้องๆหลายๆคนนะครับ inbox มาหาพี่ใน Facebook ทั้งทางเพจยินดีแมนทอล์กทั้งทาง Facebook ส่วนตัว IG TikTok ทุกช่องทาง บอกว่าพี่โบ๊ทครับ ผมไม่รู้จะทำอาชีพอะไรแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะหาเงินจากทางไหน ผมขอชกมวยได้ไหมครับ น้องครับ ไม่ใช่ใครก็เป็นนักมวยได้นะครับ การที่เราจะเป็นนักมวยได้หนึ่งคือคุณต้องฝึกฝนตั้งแต่อายุ8ขวบ9ขวบนะครับ10ขวบนี่ถือว่าอย่างช้าแล้วนะครับ ต้องเริ่มฝึกเริ่มชกนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะต่อยมวย มาต่อยตอนอายุ25ตอนอายุ22ตอนอายุ30มันไม่ทันแล้วครับนะครับ มันช้าเกินไปแล้ว อย่าคิดว่ากูเนี่ยมีใจ กูสู้ กูต่อยกับเพื่อนกู กูต่อยกับนักเลงที่ไหน กูต่อยกับ เวลากูไปร้านเหล้า กูไปเที่ยว กูไปผับ กูมีเรื่อง กูต่อยเขาร่วงหมด ต่อยเขาหลับหมด กูเลยอยากเป็นนักมวย น้องจ๋า บนเวทีมันไม่เหมือนกับเวลาเราต่อยข้างถนนนะ นั้นแล้วครับ พี่อยากจะบอกว่า อย่าคิดว่าอาชีพนี้มันง่าย ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝน ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่ามันต้องใช้ร่างกายและจิตใจรวมไปถึงมันสมอง ฝีมือทักษะ มันไม่ใช่แค่มีพละกำลัง มันไม่ใช่แค่มีหัวใจ ไม่ใช่แค่ใจสู้ ไม่พอครับ เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนธรรมดา คุณชกกับนักมวยที่เขาเป็นนักมวยจริงๆ แค่เขายกขาบังเวลาคุณเตะเนี่ย คนที่เจ็บคือคุณนะ ไม่ใช่นักมวย ดังนั้นแล้วครับ อย่าคิดว่าสิ้นไร้ไม้ตอก ไม่มีอาชีพตกงานแล้วก็ไม่รู้จะมาทำอะไรขออาชีพนักมวยเป็นอาชีพสุดท้ายในชีวิต ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นนักมวยได้นะครับ ผมเองก็ไม่มีปัญญาเป็นนักมวย เพราะว่านักมวยเขาต้องถูกสร้างมาเพื่อเป็นนักมวยจริงๆ ต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆ จนกว่าจะแกร่งจนกว่าจะมีกระดูก ใช้เวลาเป็น10 10 ปี แล้วครับเข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเกิดใครรักมวยจริงๆ ก็ซ้อมไปครับ ป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายแค่นั้นพอแล้วครับ
PL ขนส่งด่วนโลจิสติก บริการขนส่งอุปกรณ์และสินค้าประสบการณ์ร่วม 30 ปี ในเขตกรุงเทพ ภาคกลางและภาคเหนือ บริหารงานโดยเจ๊จูคุณพันนีปั้นแก้ว ป๋าแป๊ะคุณเล็กคงพักดี และเจ๊เตียงคุณธนาภาฤทธิคุป เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 20:30 น.ปัจจุบันมี 6 สาขา สาขาที่ 1 พุทธมณฑลสาย 3 ซอย 16/1 โทร 0634928297 สาขาที่ 2 พุทธมณฑลสาย 4 อยู่ภายในโกดังพุทธิพร โทร 0896101525 สาขาที่ 3 พุทธมณฑลสาย 5 อยู่ภายในสถานีขนส่งสินค้า ชานชาลา 9 ห้อง 5-6 โทร 094-394-2892 สาขาที่ 4 สาขารองเมือง อยู่ถนนพระราม 6 ซอย 7 หลังโรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์ โทร 086-936-1423 และ 02-214-4820 สาขาที่ 5 สาขาพิษณุโลก อยู่ถนนชัยยานุภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โทร 094-656-5532 และสาขาที่ 6 สาขาน้องใหม่ สาขาบางเลน อยู่ภายในหมู่บ้านศิวรัตน์ 10 ถนนบางเลน จังหวัดนครปฐม โทร 094-394-2892 ในกรณีที่มีสินค้าจำนวนมากๆ ต้องการราคาพิเศษโทรด่วน 086-936-1423
ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้มีกฎหมายว่าด้วยกีฬามวย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติกีฬามวย พ.ศ. 2542 ขึ้นมา โดยหนึ่งในวัตถุประสงค์ที่สำคัญของพระราชบัญญัตินี้ก็คือ การจัดให้มีการคุ้มครองสิทธิสวัสดิการต่างๆ รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือแก่นักมวย ผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสิน หัวหน้าค่ายมวย และบุคคลในวงการกีฬามวย ซึ่งเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่วงการกีฬามวยอย่างครอบคลุม และทั่วถึงด้วยความยุติธรรม ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย จึงได้จัดทำโครงการการขึ้นทะเบียนบุคคลในวงการกีฬามวย เพื่อคุ้มครองสิทธิสวัสดิการแก่บุคลากรวงการกีฬามวย เพื่อให้บุคลากรในวงการกีฬามวย ได้รักษาสิทธิและสวัสดิการที่ตนพึงมีพึงได้ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติกีฬามวย พ.ศ. 2542 นี้ บุคลากรมวยทั่วประเทศจึงควรทราบถึงหลักเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนบุคลากรวงการกีฬามวย และวิธีขอรับสวัสดิการจากสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย เพื่อประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว โดยคุณสมบัติผู้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนเป็นอดีตนักมวย ของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติกีฬามวย พ.ศ. 2542 ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการให้ทุนทรัพย์สิน และประโยชน์อื่นใดแก่นักมวย ผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสิน และหัวหน้าค่าย ทั้งนี้นักมวยที่ขึ้นทะเบียนเป็นนักมวยและยื่นขอรับการสงเคราะห์ต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นดังนี้ 1. เป็นผู้มีสัญชาติไทย 2. เคยประกอบอาชีพเป็นนักมวย 3. เคยผ่านการแข่งขันกีฬามวยในเวทีมาตรฐานไม่น้อยกว่า 10 ครั้ง 4. มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในวงการกีฬามวยและสื่อมวลชน 5. ไม่เคยต้องโทษจำคุก 6. ไม่เป็นผู้ถูกคณะกรรมการกีฬามวยลงโทษความประพฤติ โดยมีขั้นตอนการดำเนินการและจัดเตรียมเอกสารดังนี้ 1. ขอรับแบบคำขอขึ้นทะเบียนเป็นอดีตนักมวยได้ที่สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดทั่วประเทศ 2. จัดเตรียมเอกสาร รูปถ่าย 1.5 นิ้ว 2 ใบ สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่น ใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลของรัฐ หนังสือตรวจสอบประวัติจากสถานีตำรวจ ภาพถ่ายจากสื่อมวลชน ถ้ามี หนังสือรับรองจากบุคคลในวงการกีฬามวย พร้อมเอกสารประกอบการรับรอง และพยานพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของพยาน2 คน การขึ้นทะเบียนเป็นบุคคลในวงการกีฬามวย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และเมื่อบุคคลในวงการกีฬามวยได้มาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยแล้ว จะได้รับสิทธิและสวัสดิการดังนี้ 1. เงินสวัสดิการปลอบขวัญเป็นเงินที่จ่ายให้แก่นักมวย ผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสิน และหัวหน้าค่ายมวย ซึ่งต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลในวงการกีฬามวย โดยให้จ่ายครั้งเดียวตามอัตราที่คณะอนุกรรมการกลั่นกรองพิจารณา แต่ต้องไม่เกิน 100,000 บาท 2. เงินค่ารักษาพยาบาล ในกรณีที่ใช้สิทธิตามโครงการประกันสุขภาพทั่วหน้า หรือสิทธิ์อื่นๆแล้วไม่เพียงพอ หรือมีค่าใช้จ่ายที่ครอบคลุมไม่ถึง จะช่วยเหลือไม่เกิน 100,000 บาท 3. เงินช่วยเหลือเพื่อการดำรงชีพ ให้ความช่วยเหลือเพื่อการประกอบอาชีพ โดยคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง พิจารณาตามความเหมาะสม แต่ต้องไม่เกิน 100,000 บาท ให้ความช่วยเหลือเพื่อเป็นค่าอุปการะเลี้ยงดู จากการทุพพลภาพโดยถาวรสิ้นเชิง ได้แก่การบาดเจ็บสาหัส หรือสูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียการมองเห็นหรือการได้ยินตามความเห็นของแพทย์ และจากกรณีอันควรแก่การสงเคราะห์อื่น เช่น วิกลจริต หรือมีฐานะยากจน และไร้ผู้อุปการะเลี้ยงดู หรือกรณีอื่น ๆ ที่คณะกรรมการกีฬามวยพิจารณากำหนด โดยคณะอนุกรรมการกลั่นกรองพิจารณาให้ความช่วยเหลือครั้งเดียว หรือเป็นรายเดือน เดือนละไม่เกิน 10,000 บาท 4. เงินค่าจัดการศพ ให้จ่ายเงินค่าจัดการศพแก่ทายาทหรือผู้จัดการศพครั้งเดียวเป็นเงิน 15,000 บาท โดยขอรับความช่วยเหลือภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่เสียชีวิต ทั้งนี้ในการยื่นแบบคำขอรับสวัสดิการสงเคราะห์สามารถยื่นได้ด้วยตนเอง หรือบุคคลอื่นก็ได้ดังนี้ 1. ยื่นด้วยตนเอง 2. ยื่นโดยทายาท 3. โดยบุคคลอื่นต้องมีหนังสือมอบหมายอำนาจให้กระทำแทน 4. ยื่นโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ฝ่ายกีฬาอาชีพ และกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้มีการให้ความช่วยเหลือสวัสดิการสงเคราะห์ของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย แก่บุคคลในวงการกีฬามวย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้บุคคลเหล่านี้สามารถดำรงชีพต่อไปได้ นับเป็นการสร้างความอุ่นใจและความสัมพันธ์ที่ดีให้กับสมาคม และบุคลากรมวยทั่วประเทศ โดยมีนักมวยและอดีตนักมวยที่ได้รับสวัสดิการสงเคราะห์ค่ารักษาพยาบาล และค่ายังชีพรายเดือน จากสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ตั้งแต่ปี พศ 2554 จนถึงปัจจุบันไปแล้วอย่างมากมาย โดยสามารถลงทะเบียนและยื่นขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ หรือที่สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานคร โทร 02 186 7111 ติดต่อขอทราบรายละเอียดได้ที่สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยได้ทุกวัน โทร 02 186 7333-4 02 186 7345 ในเวลาราชการหรือที่เว็บไซต์ www.sat.or.th
PM ชลบุรีขนส่งด่วน บริการขนส่งอุปกรณ์และสินค้าประสบการณ์ร่วม 30 ปีในย่านชลบุรี บริหารงานโดยเจ๊พิมพ์คุณหนูพิมพ์ภัทรปัญญาพรและเฮียมดดำ เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 20:30 น.บริการในจังหวัดชลบุรีเส้นหนองมน บางพระ ศรีราชา อ่าวอุดม แหลมฉบัง พัทยา บางละมุง บ้านบึง บ่อวิน พานทอง พนัสนิคม เกาะโพ และสัตหีบ ปัจจุบันมี 3 สาขา สาขาที่ 1 กรุงเทพรองเมือง อยู่ถนนพระราม 6 ซอย 3 หลังโรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์ โทร 086-307-7988 และ 063-623-9823 สาขาที่ 2 พุทธมณฑลสาย 4 อยู่ภายในโกดังพุทธิพร โทร 089-459-3356 และสาขาที่ 3 สาขาชลบุรี เส้นบายพาสซอย 14 ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โทร 061-226-3287 PL ปี่พาทย์มอญดนตรีไทย ขายอุปกรณ์ดนตรีไทยทุกชนิด รับงานพิธีมงคลทั่วไปราคาย่อมเยา โทร 061-892-8291 และ 094-635-9939 บริหารงานโดยคุณชัยพล ใจสมัคร
เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นและเจสซี่ แบม โรดริเกซผ่านตาชั่งที่น้ำหนัก 114 ปอนด์ต่ำกว่าพิกัดทั้งคู่ โดยเจ้าแหลมยังมั่นใจว่า ถึงวันชกน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ราว 128 ถึง 132 ปอนด์ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ชกได้อย่างสะดวกสบาย พลังหมัดกำปั้นต้องหนักหน่วงแน่ แบมต้านไม่อยู่ ส่วนเสี่ยหุยสุรชาติพิสุทธิ์วุฒินันท์ลั่นมั่นใจถึงชนะน็อกดีใจได้อยู่มุมแดง ขณะที่แบมยอมรับเจอคู่ชกอันตรายไฟต์นี้โคตรหิน แต่มั่นใจแผนของยอดโค้ชโรเบิร์ตกาเซียจะทำให้แบมปราบเจ้าแหลมได้ ความเคลื่อนไหวของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์สภามวยโลก WBC 2 สมัยวัย 35 ปี ที่กำลังจะขึ้นชิงแชมป์โลกสมัยที่ 3 กับเจสซี่แบมโรดริเกซเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์คนปัจจุบันวัย 22 ปี ชาวสหรัฐเชื้อสายเม็กซิกัน ซึ่งตรงกับวันที่ 25 มิถุนายนนี้ตามเวลาท้องถิ่น ที่เวทีไนเทคพอร์ตอารีนาเมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับเช้าวันที่ 26 มิถุนายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ยิงสดตั้งแต่เวลา 9:30 นาที ล่าสุดครับ เมื่อบ่ายวันที่ 24 มิถุนายนตามเวลาท้องถิ่นที่ซานอันโตนิโอสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับเช้าวันที่ 25 ตามเวลาที่ประเทศไทย มีการชั่งน้ำหนักมวยในศึกนี้อย่างเป็นทางการ โดยแบ่งการชั่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกเป็นการชั่งจริง และตรวจร่างกายที่ห้องริโอแกรนด์โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ซึ่งเป็นโรงแรมที่เจ้าแหลมและโรดริเกซพักอาศัยอยู่ ปรากฏว่าเจ้าแหลมและโรดริเกซสวมกางเกงชั้นในตัวเดียวขึ้น เหยียบตาชั่งครั้งเดียวผ่านสบายครับ 114.6 ปอนด์ ต่ำกว่าพิกัดทั้งคู่ จากนั้นเป็นการตรวจสุขภาพ ทั้งความดันชีพจรระบบประสาทความสมบูรณ์ของร่างกายกล้ามเนื้อ ซึ่งแพทย์ยืนยันว่าทั้งคู่สภาพร่างกายสมบูรณ์พร้อมชก ส่วนในช่วงที่ 2 หลังนักมวยกลับเข้าห้องพักราว 2 ชั่วโมง ทางแมทรูมโปรโมเตอร์ผู้จัดได้จัดพิธีการชั่งน้ำหนักอีกครั้ง ที่โทบิลเธียเตอร์เพื่อเป็นการโปรโมทการแข่งขันต่อสื่อมวลชนพร้อมประกาศผลการชั่งน้ำหนักถอดเสื้อโชว์กล้ามเนื้อและยืนประจันหน้ากันอีกครั้งหนึ่งให้สื่อมวลชนชักภาพ ซึ่งเจ้าแหลมเผยว่าโรดริเกซยังไม่ค่อยกล้าสบตากับตนมากนัก และดูบางกว่าตน เพราะไม่ใช่มวยพิกัด 115 ปอนด์โดยธรรมชาติ แต่ตนก็ไม่ประมาทแต่อย่างใด สภาพร่างกายตอนนี้สดชื่น ผ่านการชั่งน้ำหนักแล้วรู้สึกโล่งใจ กระหายขึ้นชก คาดว่าเมื่อกลับเข้าห้องพัก ทานอาหารแล้วจะขึ้นชกด้วยน้ำหนักประมาณ 58-60 กิโลกรัมหรือราว 128-132 ปอนด์ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ตนขึ้นชกได้อย่างสะดวกสบาย และต่อยได้หนักเต็มที่ ตอนนี้มั่นใจมากว่าจะพิชิตโรดริเกซได้ ด้านเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒนันท์กล่าวว่าเจ้าแหลมพร้อมเต็มที่แล้ว ทุกอย่างราบรื่นไม่มีปัญหา ไฟต์นี้โรดริเกซต้านความแข็งแกร่งและประสบการณ์ที่เหนือกว่าไม่อยู่แน่ คงต้องกลับไปชกในรุ่น 112 ปอนด์หรือฟลายเวทตามที่ตั้งใจไว้ ถึงชั่วโมงนี้แล้วตนมั่นใจว่าเอาชนะน็อกได้แน่ ยิ่งแบมกล้าเดินเข้าแลกด้วยยิ่งโดนน็อกเร็วขึ้น และทางผู้จัดแจ้งว่าแหลมจะได้ขึ้นชกอยู่ในมุมแดง ซึ่งเป็นมุมที่วงการมวยของไทยยอมรับ และเป็นนิมิตหมายที่ดีอีกด้วย ขณะที่โรดริเกซเปิดเผยกับสื่อท้องถิ่นว่าเขารู้สึกว่าไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่หนักและหินมาก ที่ต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างเจ้าแหลม ผู้เคยดับยอดมวยโรมันกอนซาเรสถึง2ครั้ง ตนต้องชกให้ดีที่สุดถึงจะเอาชนะเจ้าแหลมได้ และถึงแม้เทรนเนอร์คู่ใจยอดโค้ชอย่างโรเบิร์ตกาเซียที่ตนนับถือเหมือนพ่อคนที่สองไม่อยู่ เพราะต้องไปช่วยเทรนแอนโทนีโจชัวมวยดังอังกฤษ แต่โรเบิร์ตกาเซียก็วางแผนการซ้อมและแผนการชกไว้ให้แล้ว จะทำตามวิธีของกาเซียตนเชื่อว่าจะปราบเจ้าแหลมได้ไม่ยาก เหมือนกับที่เคยช่วยให้ตนเอาชนะคาร์ลอสคูเอดาสคว้าแชมป์โลกมาแล้ว นอกจากนี้แมตช์รูมยังเปิดเผยถึงอัตราการต่อรองของคู่นี้ล่าสุดว่า แบมเป็นต่อโดยอ้างจากบ่อนการพนันในลาสเวกัสราคาแทงแบมอยู่ที่ลบ400 นั่นคือแทงแบม ชนะ400 ดอลลาร์สหรัฐได้เพียง100 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนราคาแหลมอยู่ที่บวก300 คือ แทงแหลมชนะ100 ดอลลาร์ US สหรัฐได้ถึง300 ดอลลาร์ US สหรัฐถ้าแทงถูก สำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นวัย 35 ปีสูง 160 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายสถิติการชกชนะ 50 น็อก 43 แพ้ 5 เสมอ 1 เปอร์เซ็นต์การชนะน็อก 76.79% ส่วนเจสซี่แบมโรดริเกซมวยซ้ายเช่นกันสูง 163 เซนชนะรวด 15 ครั้งน็อก 10 ไม่เคยแพ้ใครเปอร์เซ็นต์การชนะน็อก 66.67% แต่แทบทั้งหมดเป็นการชกในน้ำหนัก 110 ถึง 112 ปอนด์ มีขยับขึ้นมาชก 115 ปอนด์เพียงไฟต์เดียวในการเอาชนะคะแนนคูเอดาส รายการสำนักข่าวมวยโดยภพธรรุ่งสมัย วันนี้ต้องขออนุญาตจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจากกันไปด้วยคลิปการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการของคู่มวยหยุดโลก เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกับเจสซี่แบมโรดริเกซครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ กับสำนักข่าวมวยเวลา 2 ทุ่มครึ่งจนถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับ สวัสดีครับ
Knockout. He's a southpaw fighting out of Sisaket, Thailand. He is the two-time super flyweight champion of the world, currently ranked number 2 in the world by the WBC. Saturday night, he'll be making his ninth world title appearance. Here is the dangerous, the experienced, and hard-hitting challenger, Srisaket Sor Rungvisai. Sor Rungvisai. And his opponent now making his way to the stage. He is undefeated, and he's also a southpaw with a perfect professional record consisting of 15 victories, no defeats. He has 10 wins coming by way of knockout. Saturday night, he'll be making his maiden defense of his world title, fighting out of San Antonio, Texas. Here is boxing's youngest active world champion and the reigning, defending, and undefeated WBC Super Flyweight Champion of the world, Jesse Bam Rodriguez. Rodriguez. And now to the scale, please welcome the challenger, Srisaket Sor Rungvisai. 114.6 pounds, 114.6 pounds for the challenger, Srisaket Sor Rungvisai. And now to the scale, ladies and gentlemen, the reigning and defending undefeated super flyweight champion of the world, Jesse Bam Rodriguez. Also 114.6 pounds, also the same 114.6 pounds for Jesse Bam Rodriguez.
And still.
Jesse Bam Rodriguez, Srisaket Sor Rungvisai, 12 rounds for the WBC Super Flyweight Championship of the World. Matchroom Boxing in association with Teiken Promotions and NKL Promotions, live on DAZN from San Antonio, Texas.
Get the Bam!